คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมา อัปเดตราคานะครับ แล้วก็เทียบราคานะครับระหว่าง เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อแม็กนะฮะกับเวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อซี่ลวดนะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาต่างกัน สามพัน บาทนะฮะเพื่อนๆชอบแบบไหนล่ะครับ แล้วก็มีตรงไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย จุมกะสวัสดีแมวบางโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียนะครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ มีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามาอยากให้ผมลงคลิป เวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อแม็กนะฮะกับตัวล้อซี่ลวดนะฮะว่า แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่า พี่แกกำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะตัวล้อแม็กกับตัวล้อซี่ลวดต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ วันนี้ลงก็จะเป็นตัวล้อแม็กก็จะเป็นตัวสีแดงเทานะฮะนี่ฮะ สีแดงก็จะเป็นสีแดงใหม่นะครับผมนะเป็นแดงเข้มนะครับ ตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตัว เวฟหนึ่งสองห้าตัวนี้นะครับใหม่ทั้งคันนะครับทั้งเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ระบบเรือนไมล์นะฮะ แล้วก็บอดี้ในใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมนะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเทานะครับ ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ตัดสีเทานะฮะ ตัวนี้ก็ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจะไม่มีสายไมค์นะครับเพราะว่าระบบไมค์เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ กับตัวล้อซีลวดนะครับ ตัวนี้ก็ตัวรองท็อปนะฮะตัวสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับผมนะครับ ก็แตกต่างก็แค่โทนสีนะครับแล้วก็ระบบล้อนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะฮะก็จะเป็น วงล้อนะครับ แบบ แบบเหล็กนะครับนี่ฮะ ถ้าแบบนั้นก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะแล้วก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นดุมนะฮะตัวนี้จะเป็นดุมตัวใหม่นะครับผมนะฮะ นี่ฮะดุมตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับสายแต่งนี่ก็ ถ้าจะแต่งใส่ขอบนี่ก็จะหายากนิดนึงนะครับถ้าเป็นขอบ ขอบโลนะครับหรือว่าขอบสีนะครับเพราะว่าตัวนี้ Honda เขาทำมาแค่ยี่สิบแปดรูนะครับผมนะ ถ้าขอบปกติจะอยู่ที่สามสิบหกนะครับเพราะว่าซีลวดรุ่นนี้นะฮะ จะน้อยกว่าตัว ปกตินะครับอยู่ประมาณแปดซี่นะครับ นี่ฮะ แต่ว่าทรง ดุมเขาสวยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ยางใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับส่วนล้อแม็กนี่ใช้ของ V-Rubber นะฮะ นี่ครับนะ ตัวนี้โทนสีก็จะเป็นสีดำนะฮะจดทะเบียนนี่สีดำล้วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ระบบไมค์แบบดิจิตอลนะตัวนั้นก็ระบบไมค์แบบดิจิตอลนะแตกต่างกันแค่ สีนะครับแล้วก็วงล้อนะครับในส่วนของราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ เพราะว่าบางร้านนี่ราคาอาจจะไม่เท่าที่ผมลงนะครับ ที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆที่จะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่ทราบราคานะครับ ก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบได้นะครับ สำหรับตัวล้อซี่ลวดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะ สำหรับตัวล้อซี่ลวดตัวนี้นะครับเวฟหนึ่งสองห้านะฮะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ นี่ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กก็จะมีสีแดงเทาดำเทานะครับ แล้วก็สีขาวแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะแพงกว่าตัวล้อซี่ลวดตัวนี้อยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะส่วนตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวล้อซี่ลวดก็มีสามสีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีดำสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ นี่ ข้างหน้านี่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แตกต่างกันแค่ตัว ล้ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัวโทนสีนะครับ ส่วน body อะไรนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะดำเหมือนกันนะฮะ โทนสีก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็โลโก้นะฮะ ส่วนล้อซี่ลวดก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ใหม่ทั้งเครื่องเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็สวิงอาร์มก็เป็นตัวใหม่นะครับ บังโซ่ตัวใหม่ฮะ โช้คก็เป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านี่ ตรงนี้จะเป็น สปริงแบบมีเนียมนะฮะ แต่ว่า Honda ทำเป็น สีเทานะฮะ เนี่ยฝาสูบตัวใหม่นะฮะ นี่ ตัวนี้ Honda ก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะ หรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ รับประกันระบบหัวฉีดได้ ห้า ปีนะฮะ หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ นี่ไมค์ก็เป็นไมค์ตัวใหม่นะครับ เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับ ส่วนกุญแจนะฮะ ก็จะเป็นคล้ายตัวเก่านะครับ เป็นกุญแจแบบ ล็อกสองชั้นนะครับ เปิดเบาะก็อยู่ในนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวสตาร์ทมือทั้งสองรุ่นนะครับ นี่ครับความสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแดงเทานะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีดำ เนี่ยไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัวใหม่นะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็คือ แอล อี ดี เฉพาะไฟท้ายนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่แบบธรรมดานะฮะ แล้วก็ถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ ก็รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็ยูบอกตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ ตัวนี้ก็สามารถจุของได้ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ แล้วก็มี ที่เหลือฮะไว้ใส่ของได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันก็ตามนี้เลยนะครับ รับประกันทั้งคัน สาม ปีนะฮะ ระบบหัวฉีด ห้า ปีนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันฮะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็คือเติมหนึ่งลิตรนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลนะครับสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้านะตัวใหม่ล่าสุดนะตัวล้อซี่ลวดแล้วก็ตัวล้อแม็กนะฮะ ราคาต่างกัน สามพัน นะฮะเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ล้อซี่ลวดตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับส่วนล้อแม็กก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับอันนี้คือราคาตัวรถนะครับถ้าพร้อมจดทะเบียนก็จะบวกเพิ่มอีกคันละพันนะฮะ ตัวนี้ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะส่วนตัวล้อแม็กก็ หกหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมโอนทะเบียนพรบนะครับผมนะ เนี่ยเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเก่าแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะ วงล้อนี่ จะไม่เหมือน ตัวอื่นนะครับผมนะเพราะว่า ตัวที่เขาใส่ซี่ลวดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มีอยู่ยี่สิบแปดนะฮะถ้าเป็นตัวเก่านี่สามสิบหกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆจะแต่งก็แนะนำให้ซื้อดุมใหม่นะครับ แล้วก็ ซื้อดุมก็จะเป็นตัวของหนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวดิจิตอลนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบไมล์แบบดิจิตอลนะก็ซื้อดุมหนึ่งร้อยสิบตัวดิจิตอลมาก็ใส่ขอบได้เลยนะครับเพราะว่าดุมตัวนี้นะจะใส่ขอบปกติไม่ได้นะครับ เพราะว่าซีลวดเขาใช้แค่ยี่สิบแปดซี่นะครับผมปกติซีลวดมันสามสิบหกนะครับ นี่โทนสีนะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าใครชอบแบบล้อซีลวดหรือว่าชอบแบบล้อแม็กนะฮะ ถ้าล้อซีลวดเนี่ยก็จะเป็นแบบสีโทนเดียวไปเลยนะครับถ้าเป็นตัวล้อแม็กก็จะเป็นโทนสองสีนะครับก็จะมีสีแดงเทานะฮะ ดำเทานะแล้วก็มีสีเทาน้ำเงินนะแล้วก็จะมีสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวแดงฮะตัวนั้นก็จะเป็นเบาะแดงอยู่ รุ่นเดียวนะครับ ส่วนไฟหน้าก็แบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆนะสอบถามมาเยอะมากว่าใส่ตะกร้านี้บังไหมนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตะกร้าให้นะครับเดี๋ยวรอลูกค้าซื้อก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าคันนี้รถเพิ่งมานะครับลูกค้ายังไม่มาเอาเลยนะครับ ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะสองรุ่นนี้ก็ต่างกันอยู่ สามพัน นะครับผมนะถ้าตัวล้อแม็กก็ หกหมื่นเก้าร้อย พร้อมจดทะเบียนนะฮะถ้าตัวล้อซี่ลวดก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าใครเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ